สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจ้าของก็ให้ป้าแมวมาไลฟ์อีกนะคะ วันนี้เจ้าของบอกขายโละเลยค่ะ วันนี้วันเกิดลูกสาวนะคะ ท่านผู้ชมเจ้าของให้เลยชายชนไซส์แบบนี้ กระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้าแมวพามาดูนะคะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสวยๆนะคะสองร้อยบาทเลยค่ะสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋าชายชนนะคะ นี่นะคะป้าแมวพาซูมดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมไซส์เขาสวยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ สวยๆนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าต่อมาต่อมา เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะท่านผู้ชมลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้เจ้าของใจดีค่ะ ให้เอาไปลุ้นด่างกันเลยค่ะ ปล่อยที่กระถางละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมจ๋าห้าร้อยบาทนะคะอ้าวอันนู้นก็มีด่างแล้วนะท่านผู้ชมจ๋าห้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมจ๋าอืม นี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะห้าร้อยบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีสายเข้ามาเดี๋ยวป้าแมวปฏิเสธสายก่อน นี่นะคะช้าๆนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ อืม เห็นไหมคะลุ้นด่างนะท่านผู้ชม สวยๆแต่ป้าแมวคิดว่าเขาต้องด่างแน่นอนเพราะแม่เขาด่างนะคะ กระถางละห้าร้อยบาทค่ะ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ชายชนต้นแม่เขาค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เห็นไหมคะ ยังไงเขาก็ต้องป้ายอยู่แล้วค่ะชายชนนะคะ เพราะแม่เขาป้าย นี่นะคะท่านผู้ชม แม่ของเขานะคะ ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋าสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อยบาทค่ะ ทุกกระถางนะคะ ชายชนไซส์ใหญ่นะคะ ปล่อยเลยค่ะสองร้อยบาท แล้วต่อมาเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชม เพชรเจ็ดสีสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมวันนั้นป้าแมวมาบอกสามร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะ วันนี้ปล่อยสองร้อยห้าสิบบาท เป็นเพชรเจ็ดสีไม้ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เพชรเจ็ดสีสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวพาดูวันนี้เจ้าของปล่อยเซลล์ให้นะคะสองร้อยห้าสิบบาท ท่านผู้ชมขาอันนี้เพชรเจ็ดสีกัดสีขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ กัดสีขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทนะคะ นี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะ นี่กัดสีแล้วนะคะ แล้วมีติดด่างด้วย นี่นะคะสี่ร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะท่านผู้ชมจ๋าดูนะคะ นี่ป้าแมวพาดูชัดๆนะคะสี่ร้อยบาททุกกระถางเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าเห็นไหมคะ ต้นนี้มีติดด่างนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ป้าแมวพาดูเนาะนี่นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ อืมมาเลยค่ะ วันนี้ปล่อยแล้วค่ะ เจ้าของปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเซลล์ให้พี่น้องนะคะ นี่นะคะป้าแมวพาดูช้าๆอึ๊บ อ่าแล้วต้นนี้เขาก็ปล่อยเซลล์ค่ะปล่อยเซลล์กัดใหญ่เลยค่ะขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทกัดสีเม็ดเต็มๆค่ะ อันนี้สี่ร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมสี่ร้อยบาทนะคะป้าแมวย้ำต้นสูงใหญ่แล้วนะคะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะท่านผู้ชมจ๋าเจ้าของปล่อยแล้วนะคะ อ่าตัดมาให้ดูนะคะชัดๆช้าๆนะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะเป็นไม้ผ่าหัวนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชมเกาะเกร็ดนะคะนี่ป้าแมวให้ดูต้นแม่นะคะท่านผู้ชมนี่ต้นแม่เขานะคะนี่คือต้นโลกนะท่านผู้ชมจ๋าลุ้นด่างนะคะต้นนี้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมแปดร้อยบาทนะคะเจ้าของปล่อยเซลล์แล้วค่ะปล่อยเลยนะคะนี่นะคะต้นลูกกับต้นแม่นะคะ ป้าแมวว่าสวยสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋า มาต่อมาต้นนี้เจ้าของให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะเกาะเกร็ดนะคะเป็นลูกของเกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ค่ะต่อมาเป็นนพเก้าท่านผู้ชมเห็นนพเก้าไหมคะสวยด่างๆแบบนี้เลยอันนี้คือลูกเขายังไม่ด่างนะคะยังไม่ด่าง ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม เอาไปเลยค่ะไปรุ่นด่างนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่คือลูกของเขานะคะ สามร้อยห้าสิบบาทมีอยู่ที่มีห้ากระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีห้ากระถางนะ นี่วันนี้เจ้าของปล่อยเซลล์ให้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ ท่านผู้ชมจ๋าเรามามาไก่ตัวงามไก่ตัวงามฟอร์มสวยๆเนี่ย หกสิบบาทค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะหกสิบบาทอ่าวันนี้ปล่อยเซลล์เลยหกสิบบาทนะคะท่านผู้ชม แล้วมากุมภกันไซส์นี้ไซส์ใหญ่ๆ นี่นะคะท่านผู้ชมดูนะคะไซส์นี้ไซส์ใหญ่ๆเลย สองร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะมีกระถางเดียวเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ป้าแมวไว้ให้นะคะค่ะแล้วก็มีหงเหินนี่ค่ะท่านผู้ชมหงเหิน หงเหินอันนี้เอาไปร้อยเดียวค่ะท่านผู้ชมมีสองกระถางนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะส่วนเพชรพันล้านไซส์ใหญ่ อันนี้น่าจะมีสองต้นไหมเดี๋ยวป้าแมวดูก่อน ไม่รู้อะต้นเดียวหรือสองต้นก็ไม่รู้คิดร้อยเดียวนะคะท่านผู้ชมจ๋าร้อยเดียวค่ะ นี่นะคะร้อยเดียวไปเลยค่ะส่วนมัคควานนี่นะคะมัคควานแผงอย่างนี้สวยๆเลย ป้าแมวขอสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาทรีบมานะคะท่านผู้ชมจ๋ามัคควานหมดแล้วหมดเลยนะมัคควานจ้า เดี๋ยวป้าแมวนับกระถางก่อน หนึ่งสองสามมีสี่กระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีสี่กระถางเนาะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะเรามาบอนนาญี่ปุ่นด่างนะคะนี่นะคะแต่ละกระถาง ปล่อยให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวพาดูช้าๆชัดๆนะคะ บอนนาญี่ปุ่นด่างนะคะ นี่นะคะสวยมากค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่เนาะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม สวยๆนะคะด่างเหลืองๆเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวก็พาท่านผู้ชมมาดูบอนสวยๆนะคะของน้อง มาดูนพเก้าด่างสวยๆกันนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะป้าแมวปล่อยให้แล้วนะสามร้อยห้าสิบบาทลุ้นด่างนะคะรีบมานะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีเมืองเกาะเกร็ดนะคะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมมีลูกที่ป้าแมวบอกไปเนาะแปดร้อยอันนี้ห้าร้อยบาทลูกเมืองเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะ ถ้าทางน่าจะด่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็พามาดู ช้าๆชัดๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะกลุ่มประกัน สุวรรณโชติมีสามกระถางป้าแมวลืมสุวรรณโชติเลย สุวรรณโชติเอา เอาไปลุ้นด่างกันเจ้าของบอกว่าให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม เก้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่ค่ะป้าแมวลืมเลยเจ้าของเอามาวางไว้ให้ นี่นะคะเอาไปลุ้นด่างนะคะ กระถางละเก้าร้อยบาทค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะมีสามกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ นี่นะคะมีสามกระถางนะคะท่านผู้ชม อืมหมดแล้วหมดเลยนะคะเก้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ป้าแมวก็จบไปด้วยที่ไร่สวยๆของมัคควานนะคะท่านผู้ชม รีบมานะคะชายชนสองร้อยบาทเพชรเจ็ดสีสองร้อยห้าสิบ กับสี่ร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มาที่ย้ำอีกรอบหนึ่งเศรษฐีพันล้านค่ะเศรษฐีพันล้านนะคะท่านผู้ชมลุ้นด่างค่ะ กระถางละห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า สวัสดีตอนเย็นนะคะสวัสดีค่ะ